ไม่น่าเอาพวกแกมาเลี้ยงเลย เป็นยังไงล่ะ ยั้วเยี้ยเต็มไปหมด เออ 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 ยังไง ยังไง เต็มไปหมดเนี่ย โอ้โห ร้องประสานเสียงกันอย่างกับออเคสตราเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เงี้ยว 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 เออ อันนี้พี่มัน โอ้ย ว้า ไอ้นี่ดำๆก็มีนะ เนี่ย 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 เออ